ดูดวง random นะคะ คู่ของคุณเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ คุณตอนนี้นะ มีความรู้สึกว่าสบายอกสบายใจและ เหมือนก็ตัดสินใจอะไรได้บางอย่างเรียบร้อยแล้ว คือ เลิกคาดหวัง ไม่มีความคาดหวัง แต่ก็ไม่ได้หมดหวัง ใช่ เพราะว่าตัวคุณอะเริ่มมองถึงในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี้ย มีความเข้าใจว่าการให้และการรับเนี่ย อย่างน้อยๆมันไม่เท่ากันหรอก แล้วคุณก็มองได้ว่าการที่มันไม่เท่ากัน มันก็เป็นเรื่องของหัวใจอีกไหม เรื่องหัวใจมันพูดยาก บทมันจะชอบ มันก็ไม่มีเหตุผลของการชอบ บทมันจะลืม บทมันจะไม่ชอบ มันก็ไม่มีเหตุผลของการที่จะไม่ชอบ เอาอะไรมาวัดมาเปรียบมาเทียบไม่ได้ว่าดีขนาดนี้แล้วทำไมไม่ชอบ อะไรแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของหัวใจ เรื่องหัวใจอ่ะ มันยากต่อการหยั่งรู้ คุณก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะ ว่า ทำไมชีวิตฉันอ่ะ เวลาชอบใครอ่ะ มันไม่เป็นไปอย่างใจเลยอ่ะ ที่เวลาคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็ขยันเข้ามา รู้สึกชีวิตมันไม่ balance อ่ะ จนบางครั้งมีความรู้สึกว่า หรือฉันจะต้องอยู่กับความไม่สมหวังในเรื่องความรักอย่างเงี้ย ตลอดเลยเหรอ บางครั้งก็มองไปถึงข้างหน้าเลยนะ อนาคตไกลๆยาวๆ คิดไปเลย นับจากนี้ไม่มีใคร <laughs> วางแผนแล้ว จะเก็บเงินยังไง สุขภาพจะต้องดีนะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีคนอยู่เคียงข้าง ลูกเต้าอะไรก็ไม่มี จะต้อง เขาเรียกว่าไง เซฟตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็จะต้องอยู่ในปัจจุบันเนี้ย ให้มีความสุขเสมือนกับไม่ขาดอะไรเลย เป็นแบบก้าวถ้วยสวยๆเลยอะ อย่างนั้นน่ะ ตัวเขาเองอะ เขาก็รู้สึกไม่แตกต่างจากคุณนะ แปลกนะ คนที่คุณนึกถึงอะ อยู่ห่างไกลกัน แต่ทำไมความรู้สึกมันช่างใกล้เคียงกันซะเหลือเกิน เขาก็มีความทุกข์ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคุณหรอก ว่า เขาหนักยิ่งกว่าคุณอีก เพราะคุณน่ะยังมีอะไรหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่สามารถต่อยอดไปในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือ โอกาส แต่ตัวเขาอะขาด ในเรื่องของตัวเงิน เพราะฉะนั้น การจะคิดจะทำอะไรอะมันไม่ได้ง่าย แต่คุณอะมีอิสระ จะทำอะไรก็ได้ อยากกินอะไร อยากซื้ออะไร อยากได้อะไรอะ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณเลย แต่สำหรับเขาอะ จะต้อง มีแผนการใช้เงินอย่างระมัดระวัง เพราะน่าจะมีในเรื่องราวของ ภาระเยอะ ใช่ เขาจึงวิ่งวิ่งตามหาโอกาส แล้วก็ หาเงิน ภาระมากมายที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ หัวเรี่ยวหัวแรงของที่บ้าน ลูกคนโตลูกคนกลางได้หมด เขามีความรู้สึกเขาชอบคุณ ที่ใช้คำว่าชอบเพราะว่าแต่ละสถานะแต่ละระยะเวลาการคบมันไม่เท่าเทียมกัน ก็ใช้เบสิกของคำว่าชอบไปก่อน ถ้านานไปหลายคนหลายคู่ ถ้านานไปก็เป็นรักนะคะ ก็ต้องบอกแบบนั้น เขามองว่าชีวิตคุณอะอยู่ในจุดที่มันดีแล้วแหละ สบายสบายกว่าเขาเยอะ แต่อย่างน้อยๆอะในสิ่งที่เขามองว่าคุณและเขาอะมีความแตกต่างกันนั้นอะเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะน้อยเนื้อต่ำใจขนาดนั้น แต่มองถึงในเรื่องราวว่าถ้าเขามีโอกาสที่ดีกว่านี้นะ เขาน่าที่จะได้สานสัมพันธ์กับคุณน่ะ เพราะในใจของเขาอ่ะ เขาก็นึกถึงคุณเสมอ มันเป็นภาพจำภาพในอดีต ปัจจุบัน บางครั้งอาจไปถึงอนาคตเลย เขาอยากเริ่มต้นกับชีวิตเขาในรูปแบบที่เหมือนกับคนอื่นน่ะ ที่มีความมั่นคงมั่งคั่งอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเป็นได้แค่เพียงจุดเริ่มต้นที่เพิ่งจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนิดนึงอ่ะ เริ่มจะมองเห็นอนาคตเราอยู่ไกลๆแล้ว หมายถึงเขาอะนะ ว่าจะทำอะไรได้บ้าง แต่บางครั้งอะ มันก็มีเรื่องอื่นมาทำให้วิตกกังวล ในเรื่องราวของชีวิตของเขาอะ ในเรื่องงานบ้าง ในเรื่องของความมั่นคงในตัวเงินบ้าง ยังไม่ได้สบายตัวสักเท่าไหร่ แต่เขาอะ เวลานึกถึงคุณอะ เขามีความสุขนะ เขามองว่าคุณเป็นอะไรหลายอย่างในชีวิตเขาอะ ให้เขาได้มองเห็นความพยายามในการทำงาน ความพยายามในการต่อสู้แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรค เขาภูมิใจในตัวคุณนะ แอบปลื้มแบบนั้นเลย การที่เขาอะคิดถึงคุณน่ะ แล้วคุณก็รับรู้ถึงพลังงานเขาได้อะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณและเขาอะมันมีในเรื่องของจิตที่มันเชื่อมโยงกันได้ บางครั้งเขาก็ไม่รู้เลยนะ ว่าสิ่งที่เขาคิดอะทำไมคุณถึงได้รู้ได้ หรือสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่อะ คุณทำไมถึงได้รู้ได้ เช่นเดียวกัน ในมุมกลับกัน เขาก็รู้เรื่องราวของคุณ เพราะอะไร ตรงกลางนั่นก็คือเซนส์ คุณและเขามีเซนส์ แล้วมันเป็นเซนส์ที่เชื่อมโยงกัน เห็นไหม ถึงจะอยู่กันคนละฝั่งเนี่ย แต่ก็สัมพันธ์กันได้ มันคือแรงและก็กำลังใจระหว่างกันและกันน่ะ ภายในใจลึกๆอ่ะ เวลานึกถึงกันน่ะ มันมีความสุขมากๆเลย แต่บางครั้งมันก็เหงานะ นั่งๆอยู่ ก็รู้สึกเวิ้งขึ้นมาซะงั้นน่ะ ก็มันเป็นเพราะว่าเขาทอดอารมณ์มาถึงคุณไง อารมณ์ความรู้สึกนอย รู้สึก น้อยใจกับโชคชะตา ว่าทำไมชีวิตเขาอะมาถึงขั้นนี้แล้ว มันไม่ได้ก้าวไปไหนสักทีหนึ่ง ยังไม่มีหลัก อายุก็ไม่ใช่น้อย <laughs> อยากที่จะมีหลักมีฐานเพื่อจะได้สร้างเนื้อสร้างตัว มีครอบมีครัว มีเหย้ามีเรือนกับเขาบ้าง แต่สิ่งที่ได้อยู่เป็นประจำนั่นก็คือเงินขาดมือ เงินตึงมือ คุณก็พอจะรู้แหละ แต่ก็ทำไงได้ เขาไม่บอกตรงๆ ก็ต้องเข้าใจแล้วก็พยายามร้องขอด้วยนะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสิ่งที่คุณได้ดีลอะ ถ้าเขาเกิดอุปสรรคอะไรอะ ขอให้เขาผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อยากจะให้กำลังใจเขา เพราะหนึ่งในกำลังใจนั้นน่ะ มันก็หมายถึงว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จ แอะแอะ มันอาจจะหมายถึงเราก็ได้ไหม ที่เขาจะมี เขาเรียกยังไง แรงแล้วก็กำลังใจในการที่จะมาสานสัมพันธ์ นอกเหนือจากการที่ขมักเขม้นในการหาเงินแบบนั้นน่ะ เพราะถ้าเรื่องการเงินมีอิสระแล้วใช่ไหม ก็จะได้มีเวลามาคิดในเรื่องความรัก ซึ่งในนั้นน่ะมันก็มีคุณอยู่ด้วย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวกับการที่คนคนหนึ่งจะทำได้ถึงขนาดนั้นน่ะ เพราะในเรื่องราวเบสิกพื้นฐานของเขาเราไม่รู้ว่าเขามีในเรื่องภาระมากน้อยขนาดไหน แล้วในตัวงานของเขาอยู่ในระดับใดนะคะ แต่รู้ได้ว่าคุณน่ะเฝ้ารออธิษฐานจิต อยากที่จะให้คนในใจคนเนี้ยเป็นคนที่ใช่ของคุณ เฝ้ารออยู่ในที่ของตัวเอง ส่งทอดอารมณ์น้อยมากว่าฉันชอบเธอ ไม่อยากแสดงออกเยอะ กลัวเก้อ ส่วนตัวเขาอย่างน้อยๆอ่ะ คุณน่าจะรับรู้ได้แหละว่าเขาอ่ะมีใจให้ เขามีอะไรหลายอย่างที่แสดงให้คุณได้รู้แหละว่าชอบ แต่ชีวิตของคุณอ่ะ คุณก็มองว่า ถ้าฉันจะรอเธอ ฉันก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นก็คือว่าการรอนั้นมันจะต้องไม่ยาวนานจนเกินไป เพราะด้วยตัวคุณอ่ะ อาจจะมีลิมิตไว้อะนะ ไม่ใช่ว่าใจร้อน การรอคอยมันจะต้องมีสัญญาณให้ได้ทราบว่ารอเพื่ออะไร แต่ถ้ารอแบบเลื่อนลอยอ่ะ คนอย่างคุณอ่ะ ไม่น่าที่จะทำได้ เพราะในหัวจะต้องคิดแผนไว้ตลอด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะไม่ให้มันเสียเก้อ เพราะในเรื่องราวของจิตวิญญาณของคุณอะ บางครั้งมันก็ส่งอารมณ์ให้ตัวคุณได้รับรู้ว่า คุณควรรอหรือคุณไม่ควรรอ แต่ใจอะยังดื้ออยู่ ยังคิดจะรอ แต่รอไปรอมารู้สึก มันคงจะไม่ใช่แค่ลำพังว่าเรื่องภาระเรื่องหน้าที่การงานเขาหรอก เขาก็อาจจะแค่ อยากมีเราอยู่ในชีวิตแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายถึงว่า จะได้มาบรรจบกัน เป็นแฟนเป็นครอบครัวหรอก เพราะถ้าใช่อ่ะ สัญญาณมันจะดีกว่านี้ มันจะถี่กว่านี้ มันไม่ใช่ห่างแบบนี้ สิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะ เขาก็คิดเหมือนกันว่า ตัวคุณน่ะก็ดีที่อยู่ในชีวิตเขาอ่ะ แต่ตัวเขา ยังจะต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง เขาก็กะไม่ถูกเหมือนกันว่าจะต้องใช้ระยะเวลานานสักแค่ไหนอ่ะ กับในเรื่องราวที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ย แต่ถ้าเท่าที่ดูจากตามหน้าไพ่อ่ะ ยังไม่เห็นในเรื่องราวของการพัฒนาความสัมพันธ์นะ เห็นแต่ในเรื่องราวที่เขาคิดในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานของเขา หลักๆเลย แล้วถ้ามีเวลาคือเขาก็จะ มาคุยกับคุณสานสัมพันธ์กับคุณ เท่าที่เวลาอำนวย นั่นคือเหลือจากสิ่ง เรื่องของเขาแล้วอ่ะ สิ่งต่างๆในเรื่องของเขาแล้วอ่ะ เขาถึงจะมีเวลาให้กับคุณได้ แล้วคุณคิดว่า เราอยู่ในจุดที่มันสำคัญพอไหมล่ะ นะคะ ก็เท่ากับว่า คุณมองว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่ ก็เลยปล่อยให้มันลอยๆไปแบบเนี้ย อย่างน้อยๆก็ยังพูดคุยกันในชีวิตได้ แต่เลิกคาดหวังแล้ว เพราะคุณพอที่จะเดาทางได้ว่ามันน่าจะจบแบบ เป็นเส้นขนานมั้ง แล้วคุณก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นน่ะ เพราะในใจตอนนี้คิดอย่างเดียวคือ ฉันอยากทำหน้าที่ของฉันให้ดี ฉันอยากมีครอบครัว บอกตรง ฉันอยากมีครอบครัว ฉันอยากมีลูก ฉันอยากที่จะเป็นแม่ของลูก ใครก็ได้ที่คิดว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาให้อะ ที่เป็นคู่ของฉันจริงๆอะ ส่งมาเถอะ เพราะว่าถ้ารอนานไปกว่านี้ มันอาจจะไม่ทันการ ในเรื่องราวของ การให้กำเนิดอะไรก็แล้วแต่ เพราะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณก็นึกได้ ก็มาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทำงานทำการ นึกถึงเขาบ้าง ไม่นึกถึงเขาบ้าง เพราะถ้านึกแล้วมันจะดึงพลังงานไง ทำให้เราไปอยู่ในจุดเดิมๆ คิดแต่เรื่องเดิมๆ ไม่ได้ขยับไปไหน ก็คิดถึงให้น้อยหน่อย อยู่ในหลักของความเป็นจริงให้มาก ถ้ามันจะใช่มันก็คงใช่อะ นั่นแหละ แล้วคุณก็ หันหลังให้กับความสัมพันธ์เนี้ยแบบเงียบๆ คนคนนี้น่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นคู่ไพ่พระแล้วก็6ถ้วย เป็นคู่ในอดีตชาติ แล้ววนกลับมาเจอกัน แต่อาจจะเป็นเส้นขนานก็ได้ หมายถึงว่ามีภาระผูกพันกันประมาณนั้นน่ะ เสร็จสิ้นแล้ว คงไม่ได้มาบรรจบกัน ส่วนตัวของคุณ คุณยังต้องไปต่อ <laughs> คุณยังจะต้องไปต่อ นั่นก็คือในเรื่องราวของสิ่งที่คุณวางไว้นะคะ แล้วคุณก็ตัดสินใจว่าโอเค เขากับคุณเนี่ยก็คงเป็นได้แค่เพื่อนแหละ เต็มที่ หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ มีความสุข พยายามเคลียร์พลังงานตัวเองอะ ให้ไม่นึกถึงเขา นึกถึงเขาให้น้อย ถ้านึกถึงเขาก็คล้ายๆกับว่า นึกถึงเพื่อน นึกถึงกัลยาณมิตร คล้ายๆจะเคลียร์พื้นที่ในใจอะ กลับมาเป็น9เหรียญอีกครั้งหนึ่ง 9เหรียญก็คือมีความเพียบพร้อมทุกอย่างแหละ แต่ยังว่างอยู่ เขาพอจะสังเกตได้ว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่รอคอยเขาละ เขาก็เคารพการตัดสินใจของคุณนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามา เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจจะมาในวงของการงานเพื่อน หรือการรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้ เข้ามาในครั้งนี้คือ เขาจะเห็นถึงคุณค่าของคุณน่ะ เป็น1เหรียญน่ะ Queen of Pentacles เบื้องแรกเลย อยากรู้จัก เพราะคุณพลังงานดีอ่ะ คุณดูน่ารัก คุณดูเป็นอะไรที่ดึงดูดเขามากๆ ปกติคนคนนี้เขาก็ไม่ได้จะมีใจชอบใครได้ง่ายๆนะ เพราะเขาก็เป็นคนที่เลือกพอสมควร ใจแข็งด้วย เขาดูว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่ดูมาดมั่น มีความมั่นคง มั่นอกมั่นใจนะ บรรยากาศที่จะได้เจอกันอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ไปตรงกับสเปคเขาด้วยสิ เหมือนกับพอเห็นคุณแล้วอ่ะ มันมีแรงบันดาลใจบางอย่าง ที่ทำให้อยากรู้จักมากขึ้น อยากพูดคุย อยากสานสัมพันธ์ อยากกระชับไมตรีด้วย <laughs> และในใจจริงๆอ่ะ เขาคิดไปถึงในเรื่องของ10ถ้วย นั่นแสดงว่าคนคนนี้เป้าหมายคล้ายๆกับคุณ คุณต้องการคนที่จะมาเป็นครอบครัว คุณต้องการเป็นแม่ของลูก เขาต้องการเป็นผู้นำครอบครัว เขาต้องการเป็นพ่อของลูก เขาต้องการมีครอบครัว เป็นความรักที่อบอุ่น อันนี้พลังงานจะไม่สวนทาง ไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้ อันนั้นคิดแต่เรื่องของตัวเองนะ มันเป็นในช่วงของจังหวะที่ดีๆ และ Temperance มันจะเกิดขึ้น ในคราวที่ตัวคุณได้เคลียร์พลังงานเก่าออกได้เรียบร้อย และมั่นใจได้ว่า ใจตอนนี้ ไม่ได้มีใครแล้ว ในรูปแบบของความรัก เขาถึงจะเข้ามาได้ ใช่ เขามาเป็น The Sun มาเป็นความรักครั้งใหม่ ที่ค่อนข้างที่จะสดใส ไพ่ The Sun เนี่ยไปลบพลังงานลบๆทั้งหมดออกได้เลย <coughs> ในเรื่องราวของความเสียอกเสียใจความน้อยใจจะไม่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้ เป็นถึง The Emperor เลยนะ The Emperor นั่นก็คือคนที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วอะหน้าที่การงานนะ ฐานะ แล้วก็อยู่ในสถานะที่ สามารถที่จะมีแม่บ้านได้ สามารถที่จะมีแฟนได้แล้ว คือมั่นคงแล้วอะ ผิวอาจจะเป็นสองสีค่อนไปทางน้ำตาล ชาวต่างชาติก็ได้ สูง รูปร่างดี จิตใจดี พูดน้อย จะพูดแต่เฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่อง แล้วเนี่ยเน้นย้ำก็เป็นชาวทางไกล คนคนนี้มีพลังงานของความที่เป็นคู่คุณด้วย เพราะของคุณน่ะเป็น Queen of Cup ของเขาเป็น King of Cup อันนี้มาพร้อมกับ The Sun เพราะฉะนั้นพลังงานคู่ของคุณน่ะ มันมีแรงกระตุ้นมาในสิ่งที่น่าจะเป็นความรักครั้งใหม่ ค่อนข้างสูง เพราะว่ามันได้ทั้งไพ่10เหรียญ ความเป็นครอบครัวแบบมั่นคง แล้วก็ไพ่4ไม้ การเป็น Twin Flame ก็ได้นะคะ การเป็น True Love ก็ได้ เนี่ย แล้วก็เป็นคนที่เก่งมาก ทำตัวติดดิน ไม่ได้เวอร์วังอลังการ ใช้ความคิดเยอะ เป็นนักบริหาร นะคะ เดี๋ยวลองเอาไพ่ ทำดีสมหวังมาขยายหน่อยนะคะ ไพ่บอกว่า เนี่ย ที่ผ่านมาตัวคุณอะเหมือนเรือลอยอยู่กลางน้ำเลย เรือใบเนี่ยนะ มันหาที่ลงไม่ได้ ลอยไปเรื่อยๆไง คิดว่าไม่ไหวไง ก็เลยมาฮิวตัวเอง อ่ะ แล้วก็ให้เขาเป็นเพื่อนก็ได้ อย่างน้อยๆ ก็ยังมีเขาอยู่ในชีวิต แล้วก็เหมือนกับชีวิต ถูกล็อกมาโดยตลอด ก้าวไปไม่ได้ เพราะเราไปรอเขา เหมือนกับแบกโลกทั้งโลกเอาไว้อะ พอหลุดออกมาได้เท่านั้นแหละ ก็จะได้เจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ คนใหม่เข้ามา เพราะคุณสมควรได้คู่ที่เป็นอะไรที่สามารถดูแลคุณได้อะ ที่มีความภูมิฐานแล้วอะ เนี่ยคือคู่ของคุณ เขาเป็นนักดนตรีด้วยนะ เขาชอบฟังเพลงด้วย แล้วก็ยามว่างชอบทำงานอดิเรก ชอบช่วยเหลือสังคม นอกเหนือจากการที่ทำในเรื่องราวของผลประโยชน์ตัวเองแล้วก็เอาเงินน่ะ ไปช่วยเหลือสังคม เก็บเงินเก็บทองเก่ง เขาจะเข้ามาเป็นความรักที่ดีให้กับคุณ สานต่อกัน เขาจะเห็นว่าคุณน่ะ ดูเซ็กซี่ในสายตาเขามาก แล้วก็บรรยากาศอยากที่จะ ได้มาเป็นเจ้าของ เขาว่าอยากเป็นเจ้าของคุณ คิดถึงภาพของการแต่งงาน การที่อยากมีลูก ในโปรแกรมของเขาอะนะ <laughs> มีลูก3คน คนโตหญิงหรือชายก็ได้ แต่จะต้องมี3คนนะคะ นี่คือเบสิกโปรแกรมของเขานะ ถ้าคุณจะเข้าโปรแกรมเขาเป็นแบบนั้น <laughs> แล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่คิดมาก มีเวลาก็ไปทำบุญทำทานซะ ในเรื่องราวของอดีตเขาน่าจะไปเจอกับสิ่งที่ไม่ดีมา เขาชำระล้างหมดแล้วนะ เคราะห์กรรมอะไรต่างๆอ่ะ และนี่คือเป็นความรักที่ดี ความรักที่ถูกต้อง เพราะว่าคุณและเขาน่ะ เป็นคู่บุญ คู่บารมีกันนะคะ อยู่กันไปยาวนานแสนนานไปจนถึงเนี่ย อย่างนี้เลย ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง พอดีไพ่ขึ้นมานะ ก็เลยจำเป็นจะต้องอ่าน มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ วัฏจักรของชีวิตอย่าคิดมาก <laughs> รอไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่า อย่างไร ขอดูหน่อย Reconciliation คนเก่าในอดีตชาติ ความเป็นคู่มา คนก่อนหน้านั้นไม่ใช่ delete ไปเลย delete จะได้ไม่ต้องจำนะคะ คุณและเขาเคมีตรงกัน แล้วมันจะมีสัญญาณบางอย่างมาบอก สัญญาณคือ ฉันเคยเจอเธอที่ไหนนะ ทำไมรู้สึกคุ้นเคยกันจัง คุยนิดเดียว แต่ก็เหมือนกับรู้จักกันมาเนิ่นนาน อยู่ห่างไกลกันก็ยังรู้สึกเหมือนกับอยู่ใกล้กันเลย อารมณ์จะเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวลองเอาไพ่พันตามาดู ไพ่พันตาจะบอกว่าอะไร ไพ่พันตาจะบอกว่า ให้คุณน่ะรีแลกซ์นะคะ พักผ่อนให้สบายใจเลย ไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ ไม่ต้องเครียดจริงๆด้วย และหลังจากนั้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัว เมื่อมันถึงเวลา นี่ไง Justice คุณจะได้ความรักแบบถูกต้องในรูปแบบที่คุณต้องการ มาพร้อมกับหลักฐาน ก็คือมีหลักมีฐาน มีความมั่นคงแล้วนั่นเอง สุดท้ายท้ายสุด คนที่ไม่ใช่ก็จะต้องออกไป เหลือเพียงความทรงจำนะคะ คุณให้เวลากับเขามามากพอแล้ว ทีนี้คุณก็ไม่ต้องเครียดและไม่ต้องฉุนเฉียว ไม่ต้องอะไร อยู่แบบสบายๆ สะสมบุญไป สร้างตัวเองไป และเดี๋ยวคนที่ใช่ก็จะเข้ามาจากการ blessing การขอพร ท่านจะให้คนที่เข้ามานะคะ เพราะเขาก็ต้องการความรักเหมือนกัน ติดสินบน เขาเคยติดสินบนความรักคุณไว้น่ะ เขาก็จะต้องมาไถ่ถอน <laughs> หยุดเลิกคิดในเรื่องราวของอดีต อดีตก็คืออดีต ผ่านไปแล้ว คิดในเรื่องราวของปัจจุบัน ซึ่งมีแต่ความรื่นเริง ความเสน่หา รออยู่ในวันข้างหน้านะจ๊ะ เขาบอกได้เลยว่าเป็นคู่บุญ มาพร้อมกับการใส่บาตรแล้วก็การกรวดน้ำ ทำบุญร่วมกันมา จึงได้มาเจอกัน อย่างภาคภูมิใจได้เลยว่าคู่ของเราดีนะ นั่นแหละนะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดว่าฉันเกิดมาไม่เคยสมหวังเลย แล้วครั้งนี้มันจะสมหวังเหรอ ไม่ต้องคิด มันจบไปแล้วแต่ละคราวมันไม่ได้เชื่อมโยงกัน มันไม่ใช่ EP มันเรื่องของใครก็เรื่องของคนนั้น จบก็คือจบ เผาไปแล้วนะ ไม่มีแล้ว เอ้ย ลองเอาตัวอักษรมาดู ตัวอักษรนะคะ ดูไว้ก่อน ตัวแรก ก็คือ R รัสเซีย T Thailand J Japan เอ้ย เอ้ย N Norway นะ อะไรอีกอะ Y York Y YouTube I อินเดียครับผม K Kingdom A อเมริกา อ่ะ เอาไปอีก เอาไปอีก O Auckland แล้วก็ Q Q10 นะคะ ใช่แล้ว ขอดูเดือนที่สำคัญแล้วก็ keyword ที่สำคัญสำคัญหน่อยนะคะ เดือนที่สำคัญก็คือจะมีเดือน มกรา มีนา สิงหา พฤษภา เอาใหม่ มกรา มีนา พฤษภา แล้วก็สิงหานะคะ ที่มีความเกี่ยวข้อง เอ้ยไม่ใช่ keyword ที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็จะมีคำว่า wish การขอพรนะคะ การได้พรที่ดี week นะคะ คุณและเขาอาจจะได้เจอกันอีกไม่กี่ week นี้ก็ได้ เราต้องคิดแบบนั้น แล้วก็ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน จะได้เจอหรือเคยได้คุยกันก็ได้นะ ชัวร์แน่นอน ไม่ได้โกหก kiss ต้องการมีความรักที่หวานชื่น ใช่ sweet อีก จูบหวานๆไหม จูบของพี่ไม่หวานเหรอ หวานหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ไอเดียดีเป็นคนเก่ง color จะทำให้ชีวิตมีสีสันนะคะ ไอเดียซ้ำเขาเป็นคนเก่ง ได้รับพรมานะคะ พรสวรรค์เนี่ย ไม่ใช่พรแสวงนะ เราไปดูไพ่ข้อความไหม ถ้าสมมุติว่าบรรยากาศที่คุณและเขาได้เจอกัน หรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะ คนใหม่ๆ คนเนี้ย เขาบอกว่าเขาเป็นคนพิเศษนะ เขาไม่ปกติเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เขาเป็นคนพิเศษ เขาอยากให้คุณเห็นเขาว่าเขามีดีนะ ให้ความสำคัญมากกว่าคนอื่นแบบนั้นน่ะ ฉันคิดว่าเรา อะไรนะ เราควรจะดูคนอื่นบ้าง เนี่ย ให้ลองเปรียบเทียบดูว่าเขาอะดีนะ อะไรแบบนั้น คุณมีตัวเลือก และตัวเลือกมากมาย เขาแอบรู้ด้วยว่ามีคนชอบคุณเยอะ คุณเคยเห็นฉันทางนั้นไหม เคยเห็นเขาหรือเปล่า หรือเคยได้พูดคุยกันผ่านสื่อโซเชียลแล้ว หรือยังไง ชีวิตของฉันเริ่มต้นเมื่อได้พบคุณ มันช่างเวอร์สักกะไร ฉันพร้อมแล้วนะ เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วนะ แล้วไงต่อ ทำไมต้องเสียงลง จินตนาการคุณเปลือยเปล่าไอ้นี่ คิดอะไรเนี่ย ฉันจะจากคุณไปเมื่อคุณบอกฉัน ก็คือถ้าได้เจอกันน่ะ ถ้าคุณไม่ไล่เขาออกจากชีวิตอ่ะ เขาจะไม่ไปอย่างแน่นอน เขารู้สึกว่า ฉันอะไรนะ ฉันแค่หวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกัน เขาคงเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีอะนะ มาก่อน เขาคาดหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะดี เท่าที่เห็นนั่นก็คือว่าในพลังงานนี้อาจจะมีอายุที่แตกต่างกันก็ได้นะ เขาอาจที่จะแอบส่องแอบมองคุณแล้ว แล้วเขาก็ยังไม่กล้า เพราะว่าเขาดูคุณ มีคนชอบเยอะก็ได้ ดูว่าคุณมีความแตกต่างจากเขา เขายังประหม่า แต่เชื่อเถอะ ว่าคนคนนี้ถ้าลองชอบใครแล้วอ่ะไม่พลาดหรอก เพราะว่าเขามีความ อยากได้เป็นเจ้าของ เขามีความขี้หึงขี้หวงมาก เขาจะไม่ปล่อยคุณเลย จริง นะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ random ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครู โดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญนะคะ ผลิตภัณฑ์เทียนหอม หนังสืออะไรก็มีเยอะแยะ ใต้ description ด้านล่างมีบอกนะคะ ให้รางวัลได้เป็น Super Thanks Super Sticker สมัครสมาชิกได้มี 2 ราคา 50 บาท 100 บาท เนี่ยก็นำมาซื้อไพ่แล้วก็หักเอาไปทำบุญทุกช่องทางเลยนะคะ ง่ายๆ ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็ได้ทำบุญแล้ว เร็วๆนี้เดี๋ยวแพนก็จะไปวัดแขกนะคะทำบุญอีกเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าชอบไปนะคะ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างรออยู่ที่นั่น แพนก็จะไปนะคะ เสมอๆก็ได้ทำบุญร่วมกัน วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะคะ